เออเออ เออเอออ่ะเอาอ่ะ
เออ
ใครเนี่ย
มึงใครอ่ะ
มึงใครอ่ะ
ไม่มึงบอกก่อนใคร
ไม่มึงอะบอกก่อนใคร
อ่ะบอกให้นะฉันใคร
อ่ะใคร
สวัสดีค่ะ คี พี แอล นะคะวันนี้นะคะเรามาอยู่กับเกม The Captor ค่ะ
<laughs> ใช่ค่ะทุกคนก็มาพบกับ Nekky SK เช่นเคยนะคะกับเกม
The Captor
อ่าพูดสองครั้งไปเลยนะคะทุกคนเพื่อความปังเนาะ
เอองงมาก
ก็ เล่นยังไงนะพี่เวย
ไม่รู้อุ้ยโอ้โห
โคตรสว่างอะอ่ะมึงดูดิสว่างมาก
ดีมาก
โอ้โห
อืมปฏิสัมพันธ์กับประตู
เราต้องหา
อุ้ย
มึงประตูอุ้ยมึงอันนี้อันนี้ก็เปิดได้นะนี่
ไหนเปิดได้หมดเลยเหรอ
บ้านไข่วะเนี่ย
ไม่รู้สิบ้านนางงามวายเลยรูปภาพอ่ะน่ากลัวนะ
โอ้โหรสนิยมดีจัดโอ้
อุ้ยผู้ชายผู้ชาย
เดี๋ยว อ๋อผู้ชาย
ผู้ชายสวัสดีค่ะ
วิวิเตียงมึงดูมึงดูเตียง โอ้โหกู
เออ
นี่นะคะเตียงนะคะทุกคนนี่คือเตียงใน Roblox ที่สร้างมาอย่างดีเยี่ยมนี่เดินทะลุเลยนะคะ
เขามีชีวิตเขามีชีวิตอยู่ไหมเนี่ย
กูว่าเขาน่าจะลุกมาฆ่าเรา เพราะว่าเขา
ก่อนนะ
มือ
อะไรฉันได้ยินเสียงเหมือนกัน
ได้ ได้เสียงเดินใช่ไหม
ใช่ ก็ได้เลยนะอ่ะเขาขายเสื้อแน่อันเรียวเฮอร์เลอร์
เว้ยเว้ย
อะไรอะไรอะไร
แอบนี้แอบนี้แอบนี้
เชี่ย
มึง
อะไรอ่ะอีดอก
เมื่อกี้กูได้ยินเสียงเสียงเดิน
กูก็ได้ยิน ปามึงแม่งเกมไม่ถูก
มันมาเดินเข้ามาใกล้อ่ะ
มึงแล้วหยิบปืนจากมือเขาได้ไหมไหนๆเขาก็ตายแล้วอีดอก
ไม่ได้มึงกูว่าเกมนี้มันแนวคล้ายๆแกนนี่เว้ย
จริงปะยงอ่ะไปเดินดีเน็กฉันกลัวจะให้หล่อนนำเน็กตายฉันไม่ตายจบ
ขอโทษนะ เจ้าของช่องคืออะไรเอ่ย
<laughs> เน็กตายแต่ฉันไม่ตายค่ะ
โอ้มึง
ต้องเดินไง
แกนี่มากว้าย
อะไรอ่ะฉันเห็นเหมือนกัน อะไรอ่ะ
โอเค
ว้ายเน็กไปไหนแล้วเน็กทางตันชิบหาย
เว้ย ไม่ตัน
อ้าวสวัสดีค่ะอ๋อมันอ๋อทางวนทางวน
เว้ยเว้ยเดินมาจากทาง เว้ยเดินมาจากทางไหน
ฉันจะมาจากทางนี้ทางนี้ทางนี้มันเป็นทางวนมึงทางวน
มึงกูว่ามันอยู่ข้างล่าง
อุ้ย อุ้ยมันบอกมาแล้วนี่เขาบอกมีภารกิจอยู่ก็คือแบบตามหากุญแจแล้วก็วิ่งหนี
กูว่ามันอ้วนแน่เลยว่ะถ้าเดินแบบเนี้ย
เออ <laughs> อีดอกบูลลี่ body shaming หรออี
ไม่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 โอ้โหเดินโคตรจะแบบลงลงเต็มเท้าอะ
อ่ะ เป็นคนตีนหนัก
อุ้ยอันนี้ปีห้องนี้ด้วยก็แนะนำนะคะทุกคนสำหรับใครที่จะดูคลิปนี้อย่างสงบเสงี่ยมนะคะก็ปรับแบบว่าแสงโทรศัพท์ทุกคนให้แบบให้มันโลที่สุดเท่าที่จะทำได้เพราะว่าไม่งั้นอาจจะแสบตาได้นะคะอาจจะแบบ
ตั้งกุญแจ แบบนี้ค่ะ
เข้าโรงพยาบาลแล้วก็ ตาบอดเลยทันที
เออแบบนี้เลยนะคะ
ใช่
อุ้ยเดี๋ยว
ว้าว
อะไรอ่ะอ๋อไม่ใช่มีอะไรไม่รู้มีโน้ตตรงเนี้ยอะไรอ่ะอ๋อไม่เห็นเว้ยแสบตา
ไม่มีอะไร ไหน ปิดปิดโอ้โหปิดกระบอกไม่เห็นโอ้โหเยี่ยไม่อ่านแล้วมึงมันมีมุมที่อ่านได้อยู่โอ้ยนี่อ่าน มุมมุมที่อ่านได้โอเคทุกคนเราว่าเราไม่ควรจะ
นี่ไงนี่ไง ไม่ต้องอ่านหรอกเดี๋ยว
เออเราไม่ควรจะอะไรกับป้ายนี่ครับไม่งั้นเราอาจจะเล่นเกมนี้ไม่จบแล้วทุกคนเกมนี้มันมีสองภาคเลยนะทุกคนนะ
จริงปะ
จริง
ฉันไม่รู้เลย ว้าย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 
อะไร
มาปะ
มันอยู่ข้างล่าง
อ้าวเหรอ อุ้ยนี่ไง อุ๊ยเขาถือมีดอุ๊ยเขาใส่กางเกงมึงเขาใส่กางเกงตัวเดียวด้วย
อีสัตว์อีเหี้ยอีควย
อ้าว
อ้าว
ใต้เตียงฉันหลบใต้เตียงฉันหลบใต้เตียง
อันนี้คือตายเตียงแล้วอันนี้คือตายเตียงแล้ว อันนี้คือตายเตียงแล้วเหรอเออดีเว้ยเออเออเลิศนะ
<laughs>
เอาเขาสร้างให้รถแบบนี้นี่เองนะคะทุกคน
<laughs>
จัด
ไม่แล้วเหรอ มึง
อะไร
อีดอก <chuckles> เกมมันจะไม่จบเอานะ
โอเคอ่ะโอเคเอาไปทุกคน
ป่ะป่ะผีไปไหนแล้ววะทุกคน
มาตามมาทางนี้
แหลกอยู่นะแอบแหลก
เออ
<chuckles>
เอาอะไรมาแลกอะอยากรู้อะ
ภาพไงมึงภาพโอ้โหมึงกราฟิกขนาดนี้
อุ้ยมึง หลบในตู้ได้นะนี่ปึ้ง
ไหนเออเออหลบในตู้ค่ะไม่เห็นไม่เห็น
โอ้โห เกม คือบอยบอกว่าทุกคนเกมนี้เราพูดมากไม่ได้เพราะเราต้องฟังเสียงเท้าด้วย
จริง
ไออันนี้ตู้หลบได้ไหมนะเอาเอาหลบไม่ได้
หลบได้เอาหลบไม่ได้ค่ะตู้ปลอม <chuckles>
ตู้ตู้หล่นตู้หล่น
แหลกนะเนี่ยตรงเนี้ยแหลกน่ะ
ไม่แลกทำไมกูไม่แลกวะคือแบบเวลาเดินแล้วมันได้ยินเสียงเท้าเพื่อนปะ
ได้ยิน ไปนะเน็ก
เออทำไมมันหน่วงจังเลยอะมันเกมอะไรวะเนี่ยมันดูไม่มีอะไรเลยอะยกยกเว้นไฟอะ
เกมภาพดีเกิน สว่างสว่างอีดอก <chuckles>
อุ๊ย มึง
อะไรอ่ะ ว้าย คนเดิมเลยอ๋อไม่คนละคน
มา โอ้ยห่าโคตรแสบตา
โอ้ยน่วงโอ้ยแหลกมากมึง frame rate drop มึง
โอ้ยเกมอะไรเนี่ย
frame rate drop มาก
ปรับกราฟกราฟิกต่ำไหม
แป๊บนึงนะเออใช่เดี๋ยวฉันปรับก่อน
โว้ย
ว่าไงว่าไงอีนี่นะ
มึง มึง
ว่าไง ว่าไงว่าไง มึงอีดอก
กูตายไง
เออ <chuckles> เฮียตายคนเดียวคือตายหมดเลยเหรอ
ตายตายคนเดียวตายหมดเลยคือแบบปรับ ซี พี ยู ปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บมึงอยากรู้อะตัวนั้นไปไหนอะ
นั่นดิ
วิ่งละกูวิ่ง
ไปดิอุ้ยฉันรู้สึกฉันวิ่งไม่ได้เลย
วิ่ง มึงย่อค่ะ
อ่าหลบตู้ค่ะทุกคน อ้าว
หลบไปได้วะ คุยมึงนี่นี่ทางนี้โอ้มึงบ้านโคตรใหญ่อะ
อุ้ย เนี่ยเอามากอะมึงเราแค่ภารกิจเราแค่หากุญแจแล้วก็ออก
คำถามกุญแจอยู่ไหน
เขาถึงให้หาไง <chuckles> อะไรอะคนตายเหรอมึง ที่บ้านนี้
เอ้ยตายคนคนใหม่
เดี๋ยว ว่าทีมงาน
คนใหม่อะ
คนเก่า <chuckles> เคปเปลี่ยนสีผม
เว้ย
ฮะ
เค ใครเปิดอะไรอ่ะ มึง
อะไร
เมื่อกี้มึงได้ยินเสียงปะ
ได้ยินอะไร
เสียงอะไรไม่รู้ดังมาก <laughs> มึงเสียงอะไรอ่ะ
กูเจอผีไง
มึงมันมายันจอกูเลยเหรอ
เอออีดอกเสียงเกมดังมากอีเหี้ย <chuckles>
<laughs> เหี้ยอะไรล่ะโอ้โหนี่เสียงต่ำสุดนะโอ้โห
เออ มึงเฮี้ยมากมึงกูอุตส่าห์แบบมุดตู้ได้ใช่ไหมมันปีนได้
อีห่ากูจะบ้า
เหี้ยแม่งกูลงต่ำมึงมันปีนได้อีดอกมันมาเหนือกว่ากู
ว้ายกูวิ่งไม่ได้
<laughs>
โอ้ย อีลาดคุย
อีเหี้ย
อะไรวะเนี่ยเกมอะไรเนี่ยโอ้โหมือเสียงมันมายันมันมานอกจอเลยนะ อะไรวะนะโอ้โหเสียงโคตรดังอ่ะคืออะไรอ่ะ มันไปทางนู้นเห็นปะ
เห็นเห็นงั้นเราต้องไปทางอื่นมึงใต้บันไดอาจจะมีทางไปเร็ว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 
ไป แกด
แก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 ทางนี้เข้าได้มึง
อะไรอะไรอะไรไหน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 รู้สึกว่าอันนี้มันมันเข้ามาไม่ได้สินะหรือว่ามันปีนโต๊ะได้
ไม่รู้มึงโอ้โหมึงเมื่อกี้กูโดนเนี่ยมันปีนมาหากูเลยอ่ะมึงไม่รู้กุญแจอยู่ไหนอะจะหาไงโอ้โหแมปก็ไม่ได้ เล็กๆนะคะเนี่ย
เกมอะไรวะเนี่ยโอ้ย
แยกกันหาไหม
ไม่รู้สินะ
เออ
ไม่น่าดีอยู่ด้วยกันสองคนเพื่ออรรถรส
เออต้องแยกแล้วแหละหาไม่เจอไว้เจอไว้ไม่ใช่เน็กอีดอกไม่ใช่เน็ก
อะไรเน็กเน็ก
เน็กอยู่นี่เออเน็กอยู่นี่เมื่อกี้ใครไม่รู้
เน็กอยู่นี่ อืมแยกกันกี่โมง
โอ้ยอ๋อมันก็มาโผล่เออ
มึงไปกลับกลับ
เกล ดังมากอ่ะ มึงกูไม่ได้ยินเสียงใครพูดเลย
มึงตายปะ
อยู่หลังตู้
กูอยู่หลังตู้
อ้าว
ตู้ไหน
เน็กอยู่ไหน
กูเห็นมีดด้วยนะ
มันถือมีดเนี่ยมึง
ไป ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ปึ๊บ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 อ่ะปึ๊บปึ๊บไม่มีอ่ะสแกนสแกนปึ๊บปึ๊บ
ปึ๊บปึ๊บ สแกนสแกนสแกนโอ๊ยเข้าไม่ได้ไปไปเข้าไม่ได้ค่ะทุกคน
ไม่ได้ไม่ได้เออไปไปไปนั่นหลบซ่อนซ่อนใต้เตียงใต้เตียง แฮ่
เอาจริงคือมันหลบได้จริงๆใช่ไหมอยากรู้อะ
ไม่รู้มึงแต่ตอนนั้นกูเข้าใต้เตียงมันไม่หา
โอเค โอเคไปนี่ของบน
สวัสดีค่ะ
<laughs> มึงตายปะ
อี ไม่ตาย
ทำไมไม่ตายอะทำไมกูตายอะ
มันสวย
เมื่อกี้ตาโคตรดีอะ
เออ
มีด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 
นี่มึงเอามีดไปเอามีดไปสู้กับมันดิ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เรา
เกมเบล
เราอ่อนแอเกิน
เราเบลเราหีดอกเฮียเนาะ
ทางเฮียอะไรนะ
ทางนี้ทันไหมมันดูเหมือนแบบมันเชื่อมกันหมดเลยนะมึง
มันทำให้เราหนีไงมึง
กุญแจอยู่ไหน
คนนั้นน่ะสิ
อ่ะมึงไม่ต้องแคร์แล้วอีดอก
มาไม่ต้องแคร์ละบ้านกูแล้วนะเดี๋ยวบ้านกูแล้ว
เออจริงกูอยู่นานแล้ว
ไปฝั่งนี้บ้าง ไปฝั่งนี้บ้าง อุ้ยเฮ้ยกุญแจ
เอ้ยเอ้ยกุญแจปะ
อุ้ยอีเหี้ย
กุญแจอ่ะแล้วไข่นี่เหรอ
กุญแจกุแลจู
ไข่ไหนไข่ไหนอะ ไข่ไหน
หน้าบ้าน เออแล้ว
เฮ้ยไข่แล้ว
หน้าบ้านอยู่ไหนไปไหนอะ
อ้าว เออ
เอา
<laughs> ฉันว่ามันมีอะไรแปลกนะฉันว่ามีอะไรแปลก
อะไรอะ
จะรวบมาได้เลย
ฮะ
อ้าว อ้าว
อ้าวกูกูกู
เอาไปดิเอาไปถ้าอยากรู้อะ
กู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 ทะลุไม่ได้กูเก็บกุญแจไม่ได้ด้วย
เนี่ยมึงทางนี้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 อยากรู้ใช่ไหมทะลุมาสิ
ฮะ
<laughs>
ฮะโอ้ยออกมาข้างนอกก่อนดิเจออะไรไม่รู้นู่นข้างนู้นตรงนู้นคืออะไรอ่ะอุ้ยมึง
ได้ไหม
เฮ้ย
สคริปต์มึงมันคือสคริปต์สคริปต์เขาอีดอกมึง
อะไรเนี่ย
เรายุ่งกับสคริปต์เขาทำไม
อะไรเนี่ยวิสวยบ้านนะคะทุกคนก็ถ้าใครอยากมาดูโมเดลนะคะก็สามารถมาดูตรงนี้ได้อ่าก็จะมีหน้าต่างอ่า อันนี้คือประตูทางออกเหรอมึงมึงประตูทางออกปะอ่ะออกเข้า อ๋อไม่ใช่มึง
โอ้ใช่ <laughs>
วิ interact box อ้าว
ว้ายเอ้าอ๋อแสดงพังได้ปะเออมึงอาจจะพังได้ปะทีนี้นะสำรวจ
นั่นก็เป็นห้องครัวนะคะก็สามารถมาทำกับข้าวได้นะคะเกมนี้มึงทำไมกูงงว่าทำไมพวกเราสองคนเวลาเล่นเกมผีเราต้องเจออะไรแบบนี้วะมึงหรือว่ามันจบตั้งนานแล้วอันนี้อันนี้คือจบแล้วหรือเปล่า
เราได้จาก ยังหรอก
มึงลองไปขายที่อื่นไง
ไปไปไป
มึงแล้วอีทางนั้นคือทางอะไรอะ
อ่ะแค่ประตูเฉยๆมึงต้องหาทางออกทางนี้ไปไหนอะ
นะ
ทางนี้ไปไหนทางนี้เรามายัง
มาแล้วแต่ตายไปหลายไปหลายรอบอยู่นะก็คือยังยังไม่มาวิ่งเลยมามึง
มาแล้วเหรอทางนู้นนะ speedrun ข้ามไม่แล้ว
วิ
วิวินี่เหรอ
หุย เขาคือใครไม่รู้
ทางใหม่ทางใหม่ทางใหม่ Get out of here ออกจากที่นี่อ้าวอุ้ยฉันได้ไฟฉายสองอัน <laughs> ห้องอยู่ไหนอะ
วิปืนกูมีปืนอ้าว
จริงปะเอาหยิบไม่ได้โอ้ยเราอ่อนแอมึงอ่อนแออุ้ยทางใหม่ทางใหม่เน็กอุ้ยทางออกปะ
เก็บไปได้ ว้าวออกอะปะปะ
ไปทางออกมึงทางออกทางออก
เว้ย
เอ้ย
เว้ย
เออ
ว้าก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะทุกคนก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะก็อย่าลืมติดตามช่องของใครด้วยนะคะคนนี้
<coughs> อ่ะพี่ลูกเองค่ะ คิดเอาค่ะ
โอเคค่ะกับวันนี้นะคะก็บ๊ายบายจ้า จุ๊บจุ๊บ
บ๊ายบายค่ะเออสาย
เย้